พารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาฮอดวัดปู่ขุนบ่ได้มาหลายงวดแต่พี่น้องขอโทษขออภัยหลาย งวดบางหนึ่งกันเลขปู่เข้าฮอด3ตัวเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดบ่ได้มาเสียดายคัก เอามาตามกันพี่น้อง มันมีโอกาสก็ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 วันที่ 16 เป็นวันครูเนาะพี่น้องเนาะเอาไปรับไปชมไปเบิ่งไปฟังนำกัน การนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพร
บ่ได้มาโดนหลายงวดละปู่ คือว่าเขาฮอด3ตัวบ่ปู่เดี๋ยวนี้
เขามันก็
เข้า3 ตัวตรงหรือ3ตัวโตดปู่
บ่ได้ เอามันก็เขามันบ่ได้เอาออกอากาศเอา
ครับ ตาปานก็หาซื้อบ่ได้
มันหาซื้อบ่ได้ออกแล้ว มันได้920
โอ้ได้920เข้าโตด
ตดมันจะว่าสิซื้อ6 ประตูเอา6ประตูก็ได้09อยู่ดอก
โอ้ 920เข้าโตด
แต่ว่ามัน
มันหาได้อยู่
ซื้อบ่ได้
หาได้บ่ปู่
มันหาซื้อบ่ได้
โอ้ย
ลอตเตอรี่ก็บ่มี เล่นยากซุมื้อนี้
แม่นอยู่ปู่ยากอีหลีลำคู่มือนี่มันหูจักกันหมด
ออกมาก็แม่นของเขาอีหลี
ออกมาก็แม่นเลยบ่ปู่
ได้
โอ้บ่แต่เว้าบ่แต่เสียดายเด้ปู่
อยู่ศูนย์ ได้09อยู่แต่ว่ามันนั่ง <laughs> เขาก็บ่ให้เต็ม
โอ้
ได้ซ้ำนั่นละ2920สิเอา6ประตูให้เขาไปหาให้ก็บ่ได้คือเก่า หาลอตเตอรี่ก็บ่มี
โอ้ได้บ่เต็มติ ข้างนี้จ่ายครึ่งหรือจ่าย70ปู่
ลองมองกับใจเครื่องมันสิเป็นเครื่องนั่นล่ะส่วนมาก
บ้านปู่ ส่วนมากกี่เครื่องติ โอ้ยถึง10,000ได้5,000ตัวนี้แหมโอ้ย
บอกซุ่ม
ผมหลบ่มัก
บอกไม่ออกบอกเขาเจ้าอยู่ดินั่งกินข้าวเขาเจ้าสันลงฝันเขาลงมาเอาไปหาเอาเด้อ920นั่นซื้อ6ประตูไปเลยเลยเขาเจ้าก็นั่งอยู่เขาเจ้าก็ไปหาเขาเจ้าก็บ่ได้คือกัน ก็เลยบ่ได้ เอาทีเดียวจบไปเลยเนาะ
เที่ยวเดียวละปู่มันโค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่ 15ล่ะ
โค้งสุดท้ายไปเลย
เอาทีเดียวจบบ่มีโค้งสุดท้ายละปู่
เอาเลขวิ่นบ่
เขียนลงไปรถปู่ เพื่ออัน FC เพิ่นมัก คันเพิ่นบ่มักปู่จับคู่เพิ่นก็สิจับเอาวิ่นเอา
เอาโค้งไปเลยเนาะตัดเลยเนาะเพราะว่ามันเฮ็ดชุดเดียวคือเก่า
ครับ
มันบ่เฮ็ดหลายชุดเฮ็ดไปหลายมันก็อยู่ มันก็ไปใช้บ่ได้คือเก่ามันก็อยู่ค่าซ้ำนี่คือเก่า
เลขสูตรเลขคำนวณเนาะปู่สิไปตัวอื่นก็ไปบ่เป็นแล้ว
วันที่17แล้วนี่เนาะ
ครับ
17
พี่น้องมาเบิ่งนำกัน แต่ว่ามื้อนี้บ่ปานใดเนาะปู่บ่หนาวปานใดเนาะ
แม่น
แต่ว่า3มื้อคืนหลังนี่โอ้ย
17
อุบาทผู้เบีย
มกรา
บาดได้16นี่สิกลับมาหนาวอีกเด้บาดนี้
2 5 6 8เลข วิ่นเอาเด้อเอาไปวิ่นน้ำฮะเทียปูจับให้ว่ามาเอาไปวิ่นเอา
ครับ
บนล่าง เอาไปวิ่นไปเลี้ยงเอา มันก็ได้ดอกบางหนึ่งหันก็ได้แต่ว่ามันหังได้บ่เต็มที่เขาเจ้า มีแต่กันมันกันมันกัน
บ่เต็ม บ่เต็มแล้วครับกันว่าใจครึ่งผมบ่มักบ่มัก
บวก920มันก็ออกได้อยู่6ประตู ได้ตัวนั่นละแต่ว่าหันซื้อบอกเขาเจ้าบ่เอาต้องเอาตัวเอาให้หมดเลย หมุนเอาเลยเขาเจ้าก็ไปหาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ ได้09ก็ได้สักเครื่องเดียว หาลอตเตอรี่ก็บ่มี มีจักแนวดอกยากยากเลยนี่ จนว่าอยากเขียนเลขจนว่าอยากคำนวณเลข <laughs> มันหายากทั้งพวกเขาเจ้าเอาไปเขาเจ้าก็หาบ่ได้
มันหายากที่ปู
มันมีตั้งแต่กันตัก นั่นกันไปไล่ก็ได้2 0 2 4 5อันนี้ไปก็จักสิได้บ่ได้นี่ก็ได้คิดว่า <laughs> วิ่ง
เอาเลขวิ่นไม่หาตัวบ่ปู
เอาหาตัวนี่แหละมันยังขักหลมมันยังบ่
บ่หลาย
ได้เปลียงสับ วิ่ง วิ่ง ฟันตัวเดียวเลย
ศูนย์บนล่างนะปู
เอาเลยจัดเต็มเต็มไปเลย
ศูนย์บนล่าง
บนล่างไปเลย ฟันตัวเดียวเลย หมดบ่หนึ่งหัน วิ่งเก่าได้
งวดบนหนึ่งเก่าที่ปู
มัน วิ่งเก่าตัวเดียว จับคู่ ลมก็พัดเอาอยู่ว่าสันลมก็ได้ จับคู่ 0 2มันบ่แม่นของเห็ดเราเสมอเนาะมันไปเห็ดลาว
ครับ
04
มันได้แก่เร็วครับ
ได้แก่แล้ว05อันนี้เขียนกลับให้เลยยันคนบอก 40
กลับให้พร้อมบ่ปู
กลับให้พร้อมคู่นี่14 25 25 45 เลขสามตัว ให้ไปหมุนเอาเด้อ เขียนให้แล้วไปหมุนเอาเด้อหกประตูเอา
ครับ
เขาเจ้าหมุนเอา มันสิบ่เขียนหลายตัวนะ4 5 0 4 5 4 0
แต่ตัวเดียวชุดเดียวต้นปู
มีเท่านี้ละ
ชุดเดียวตัวเดียวต้นเลขสามตัว
เดียวตัวเดียว สามตัวแต่หมุนเอาหมุนหกประตูเอา ไปหมุนเอาไปหาเอา เดินหาลอตเตอรี่ว่าท่านยังผู้ใดหาท่านเฝ้าหาเด้อมันสิออกแล้ว
มีเวลาอีก2 มื้ออยู่ปู
ลงมือแล้ว กลมเลย
04
สมมติก็เป็นตัวฟันร่องไปเลยสมมติ กลมให้สองกลมนี่ล้นนี่
กับ4004ก็เลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับกลมให้เลยมันม
กับบนล่างไปกลับเหมือนเนาะปูเนาะ
ักครับโพด <laughs> ก็สิกล้มให้
โอ ปูมัก04หลาย
<laughs> เอาแบบปิ้นถุงเลยนะ
โอ้ย
<laughs> เอาแบบปิ้นถุงเลย สั่นเงินเหรียญลงมาเลยเอา
ครับ
นี่เท่านี้ละ
บ่หลายคู่เนาะปู
ว่าไรครูผู้ใดอยาก
หกคู่หกหาง
นั่นก็เอาแบบปิ้นถุงสั่นเงินเหรียญบาทมีเท่าไรสั่นลงมาเลย
โอ้ <laughs> ปูคือมั่นใจเดี๋ยวเอาบักปิ้นถุงเลยบ่ปู
ปิ้นถุงเลยสั่นเหรียญบาทเหรียญสลึงลงมาเลย
ปิ้น เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อโค้งสุดท้ายละปูเน้นให้
มีเท่าไรสั่นกระเป๋าเลย
เม็ดเดียวคู่เดียวก็คือ4004ละตัวเน้นตัวปูฟัน เอาแขนๆรถพี่น้องโค้งสุดท้ายล่ะ
ศูนย์มีเท่าไรก็สั่นกระเป๋าวิ่งเอาเลย
ปูมักศูนย์แห้ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อส่วนเลขติดเลขวินนี่ก็ขี่01245เนาะปู
แม่นมีทำนั่น
บนล่างนี่วิ่งศูนย์นะพี่น้องวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์อะไร
บนล่างวิ่งศูนย์ 02
เอาจังสี่ไปขัดฟันให้ก็จะฟันสองตัวตี
04 ครับ ครับ
ขันมาบนเป็น04 ขันมาล่างเป็น 40ก็เลยบอกปิ้นกระเป๋าสั้นเลยนะ
อืม เป็น40โอ้คัน ครับ
<laughs> มันจะเป็นจังซั่นสามตัวให้ประกอบไว้ให้
เอา ครับ02 04 05แล้วก็40 14
25 พูดตรงนี้
25 แล้วก็ 4 45เนาะปูเนาะแล้วก็
ไม่เท่านั้นละ
อันนี้เลขสามตัว504
04
540เป็นตัวเน้นเนาะปู540นี่ แต่ปูเน้นเนี่ยซ้ำเน้นคู่เดียวแล้วนี่ตัวเดียวแล้วนี่
ผู้เดียวกันยังว่า
4004ฟันตัวเดียวเลย
ขัน มาบนเป็น 04ขันบนเป็น04ขันล่างเป็น40ก็เลยกลมไปสองตัวเลยนะ
ครับ กลมไปสองตัวเลย เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน เนาะพี่น้องเนาะ เอากราบขอบพระคุณปูครับผม เอาขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคนเรื่อยๆให้ปังกัน
ปีใหม่มา10กว่ามื้อแล้วเด้เอาคัก
ครับ ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์
ๆเฮ้ดังๆเด้อคันว่าหาที่ซุน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมมีหอนมันเกี่ยวมันเผาบัดนี้
<laughs>